มันคันกี่
ภูมิ ถ้าเจอถังน้ำมันนะให้ไปที่รถนะ มันจะมีรูปรถอ่ะเออแล้วภูมิก็ไปใส่น้ำมัน
แต่มันก็ต้องใช้กุญแจรถด้วย
ใช่ แล้วแล้วเดี๋ยวขับให้เองเพราะนี่ขับเป็น
โตถ้าสมมติเราคันว่าตั้งนี่คือเราก็รู้แล้วใช่ไหมแต่แต่เราก็จะเจ็บเป็นกันใช่ปะ
ใช่เจ็บแล้วเดินช้ามองไม่เห็นทางด้วย
อืม
เจ็บแล้วจำคือคนอ่ะถ้าถ้าถ้าสมมติเราเราพังก้อนอย่างเงี้ยถ้าเราพังก้อนอย่างเงี้ยจะได้ไหม
<laughs>
ถ้าฆาตกรพังอ่ะเจ็บ
มึงพวกมึงบอกหน่อยนะว่าใครอยู่ตรงไหนจะได้ไปหากัน
เราข้ามหน้าต่างเจ็บ อืม
เกมนี้มันต้องอยู่ด้วยกันมันแบบ ตีผีอันนี้ที่ฉันดูมานะหรือเปล่าวะ
ได้ได้
เดี๋ยวเราต้องไปหาธูปหาตะปูก่อนช่วยกันสวด
กี้
วะ
<laughs>
<laughs>
เออ
เดี๋ยวหาทุกหาทุกหันตะปูสวดพิธีแล้วสวดอภิธรรมงง
เออ ไม่รู้ว่าผีจะโหดหรือเปล่าฉันกลัวมากเหมือนจะโหดเพราะนางล็อกมงอ่ะ
จริง ล็อก งงมากทำไมต้องล็อกที่ตัวเองวะไม่เข้าใจอ่ะ อยากฆ่าคนขนาดนั้นเลยเหรอ คนอื่นเขาอยากเป็นบ้างอ่ะไม่เข้าใจ ไปไปหาวิธีกัน
ไป รีบไปเปิดกล่องพวกแกอยู่ที่ไหนกัน
อืมไปหาวิธีกัน
อ่ะ
What am I gonna do?
ต้องไปตกบ้านนอกนะ
พี่กี้ถ้าถ้าพูดแล้วจะปะจะมาถูกไหมอ่ะอยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้านอยู่บ้านจะมาถูกไหม
อุ๊ยฉันปิดประตูไม่ได้ ฉันปิดประตูไม่ได้
โอ้ยเจอ นู่นเจอกระทะ
เอาอีดอกฉันปิดประตูอะไรของมันวะเนี่ย มึงไปปิดประตูซิกูปิดไม่เป็น ฉันได้กระบอกน้ำโอเค
นู่นเจอกระทะคืออะไรอ่ะ
กระทะเอาไว้ตีผี ถือไว้ติดตัว
อ๋อ โน่โน่โน่เจอวิทยุด้วยอ่ะ
เฮ้ยผีอยู่แถวนี้
พี่กี้ช่วยด้วยหนูไม่มีอะไรเลย หนู
สเปรย์ทำยังไงวะ
โชว์มีแค่ตัวไม่มีหาอะไรเลยเล่น
โอ้ยเจอโน่เจอโน่เจอมิสปาป้า
เฮ้ยพี่กี้โอ้ยมันไล่คนแรก
หือ
มึง มึงนี่มันหาทำจริงๆเลย พี่กิกกี้ช่วยด้วยเราไม่อยากตายคนแรกอ่ะ
แกอยู่ไหนอ่ะแกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านใกล้ใกล้ๆกับกองไฟเลยอ่ะ มันจะมาแล้ว
เดี๋ยวฉันออกไป มา มาใกล้ๆกองไฟเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วฉันก็อยู่บ้านใกล้กองไฟนี่
พี่กี้อีกครั้งอีกข้างหนึ่ง
ฉันบ้านฉันอยู่กองกองไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโน่เจอวิทยุด้วย
อ๋อฉันเห็นอีภูมิอีตุงอีภูมิตุงพี่เข้าไปด้วยตุงเอ้ย
เออ
ภูมิพูดผิด มามาภูมิ
พี่กี้มันจะมาเจอวิทยุด้วยอ่ะมันโน่เจอวิทยุด้วยพี่กี้มันคืออะไรอ่ะ
ตุ้ง
ไม่ไม่
ตามมาตามมามามาพี่กี้ตามมาพี่กี้ตามมานะหนูเก็บไม่เป็นว่ะพี่ตามมา
ฉันล็อกห้องแล้วฉันล็อกห้องแล้วฉันกลัวเธอภูมิถ้าเกิดว่าเสียงมันตื่นเต้นขึ้นแสดงว่าผีอยู่ใกล้เรา
อ๋อปะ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 พี่ตามมาเร็ว
นั่นน่ะนี่เนี่ยเสียงอันเนี้ยคือผีมา หรือเปล่าวะ เฮ้ย
ไม่เกี่ยวเลยผีเฟด
เริ่ม
กี้มั่วแล้ว
ภูมิเราเข้าไปในบ้านเดี๋ยวผมกลัวว่ะอีดอก ปิดปิดหน้าต่างสิ
ๆปิดยังไงอะ
กด E แช่ไว้ปึ๊บ
ปิดมันได้ปะ
เฮ้ยตายเลยอ่ะพี่
มันย่องย่อง
กี้ตายเลย โหอะไรจะอยู่รวมกันในในห้องนั้นว่างงมาก
ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อน
แอบกลัว
กลัว ฉันก็กลัว
พี่ภู
ติดแล้วติด
เอ้ย
อีโชตายแล้วเหรอ
พี่กี้ช่วยปลดล็อกหน่อย เออ เออ
หมดแล้ว
เออ
เข้ามาสิ
เออ
เดินออกไปดิ
เฮ้ยพี่กี้ล็อกตรงนั้นได้เลยนะ
เดิน แอบ
แล้วแกอยู่ไหนแกบอกล็อกตรงนั้นได้แต่ฉันอยู่กับอีอีภูมิเนี่ย ว้ายอีดอกทอง <laughs> มาเต้นตรงไฟมานั่งตรงโซฟามาโซฟาก่อนมาโซฟาหน้าเรามันมากอ่ะมีมีโฟมล้างหน้าไหม
จริง น่าเรามันมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยดูแคมดูแคมภูมิมาดูแคมอีอีอีโช
ล็อกล็อก อุ้ย
อย่าตีกันนะทุกคนอย่าตีดูดูดูแคมดากมัน <laughs>
นี่มามามาตรงนี้กันมาตรงนี้กันมามามา เราเรามี
ลอง stamina หมดนะ
เรามีบ้านแล้วเรามีรถ
อย่าตีกันนะทุกคนมันเจ็บฟรีนะ
กี้ นี่เรามาเต้นกันตรงนี้เร็ว เปิดเพลงเต้นกัน
มาเต้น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  เต้นกดไม่ได้
ไหนวะ
ตลกว่ะ โอ้ผีมาปิดก่อน
ผีมันได้ยินแล้ว
ผีมา
นั่นไงผีมาไอ้เหี้ยเปิดเปิดผีมา ผีผีออกมา อีตุงอีตุอีภูมิออกมา
หนูแอบอยู่
เหี้ย
แอบอยู่หนูไม่ได้แอบเนียนมากแอบในห้องนุ่นดำปี พี่กี้หนูหนูเนียนมาก
เปิดประตูให้ฉันหน่อยทุกคน ผีตามอีโช
หนูกลัวหนูแอบหนูกลัวหนูกลัว หนูแอบอยู่พี่กี้หนูเนียนมากไม่แอบตัวนี้เนียนมากหนูดำปีนะตัวดำให้หนูมันเนียนมากเลยอะ
ผีตามอีโชนะ
โอเคแล้วก็รอดนะสิ โอ้ย
อุ้ย ภูมิ กลัว
เปิด เปิดเพลงจนพี่ดูยากูงง
ผีมันได้ยินนะ ล็อกก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะใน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 เมื่อกี้เนี่ย
มึง ไหนไหน
พี่กี้ช่วยด้วย
แผนที่
พี่กี้ช่วยด้วยอย่าล็อกประตู
ใช้งานยังไงอ่ะ
อ่ะอย่าล็อกประตูอะไรกันแล้ว
กดให้แล้วจะเข้าตู้ เออฉันมุดใต้เตียงไม่ได้ กลัว เอาไงดีวะ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยอีโชพาผีมามึง กูออกแล้วกูโดดลงมาแล้วไอ้เหี้ย
แอบแอบ
มึง ผีอยู่ไหน
พี่โจ อย่าเปิด ล็อกเดี๋ยวนี้ล็อก
ฉันโดดหน้าต่างลงมาแล้วเมื่อกี้
ผมจะซ่อนตู้นะถ้าซ่อนตู้ผีจกเดียวตายนะ
ฉันวิ่งไปรถแล้วนะ
ภูมิพี่ว่าเราหนี เราหนีออกจากทางนี้
ขาดน้ำมัน
ว้ายว้าย ว้ายมาแล้ว มันมาแล้วมัน
โอ้ยกูเจ็บมากตอนนี้เจ็บมาก
พี่ก็เจ็บมาก
พี่ พี่กี้ช่วยด้วย
ไม่ได้เลย ตอนนี้กำลังวิ่งไปหารถ ขาดน้ำมันกับกุญแจขาดน้ำขาดแบตเตอรี่น้ำมัน
เออ เอออยากรู้ว่าเราตีพี่ได้กี่ทีอะเราตีพี่ได้กี่ที
ตีได้จนตาย
ใช่เหรอพี่กี้
ใช่
มัวแล้ว
พวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
Hello are you here? เออ แปลว่าอะไร อยู่ที่นี่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยฉันเจอแบตเตอรี่แล้ว
มันตามกูเหรอวะ
ตามใครอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ โอ้พี่ไม่
เจ๊ โจช่วยด้วย
พี่ไม่เกี่ยว
ไปเร็วๆดิ
มีใครเจอกุญแจรถไหม
โอ้ย ได้ปืนมันยิงไงวะปั๊บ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 เหรอ
อืม ภูมิหยิบอันนี้ไปไปใส่ที่
ทุกคนฉันฉันใส่แบตเตอรี่รถแล้ว
จะโอ้ยจะบอกนะเดี๋ยวนั้นมันจะกลายเป็นลาบันเซลแต่ก็นี่จะเอากระทะไปตีนอกปี
อีดอกผีอยู่กับฉัน
แต่งอยู่ด้วย
อีเหี้ย
โอ้ยมันเท่
ขึ้นขึ้น ขึ้นอย่างนี้
มันเต้นไงอ่ะเต้นไง
อุ๊ย อ๋อกด V กด V
ทุกคนฉันตายแน่ๆจุกอยู่มาช่วยหน่อย
เล
ไหนพี่กี้อยู่ไหน อ้าวเปิดประตูไม่ได้หรอพี่กี้อยู่ไหนอ่ะพี่โซปะไปช่วยพี่กี้กันว่าจะหน่อยเอ็มจะก้าวไปยิงมันดีไหมวะจริงจริงเล็งไม่เป็นนะ <laughs> ไปคาขา
ไปเอาไปเอาไปเอาไอ้นั่นไปเอาปืนอ่ะอันนั้นมัน damage
ทุกคนผีไล่ฉัน
เอาปืนเอาปืนดีกว่าเล็ง ภูมิน่าจะแม่นอยู่
แมนแมนโอ้ยนู่นนู่นไม่ไม่ไม่นู่นนู่นเล็งมันนะพี่โซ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 ไปเอาปืนมาเร็วพี่ชาติเดี๋ยวพี่กี้ตายก่อน <laughs> พี่โซไปเอาปืน
ภูมิไปยิงตรง
โอ๊ยโดนแล้ว
ตรงทางไอ้นั่นอ่ะ
พวกมึง ช่วยกูหน่อย
ไหนพี่กี้
F F F อยู่ อึ๊บ ฉันโดดเข้ามาในบ้านแล้ว
ไหนอ่ะบ้านไหนอ่ะ
อีเหี้ยผีมาเอาฉันฉันมีแบตเตอรี่รถยนต์
บ้านไหนบ้านไหนบ้านใหญ่ปะ
ไม่รู้พี่กี้เขาอยู่บ้านเธอ แต่เรา
อ๋อไม่กลัวว่ะ
อีเหี้ยโอ้ยโอ้ยกูกูจะตายกูจะตายอีดอกทองผีไล่ฉัน
พี่กี้ไหน
ภูมิเข้าบ้านแต่ตอนนี้เราต้องหนีก่อน
ฉันตายแน่ๆผีไล่ฉัน
ว้าพี่โซกูไปอยู่
ติดติดติดแล้วพี่ติดแล้ว มันมาเร็วมันมา
กูรอด พี่โซ
พี่ไปแล้วนะพี่เกี่ยว
อุ้ยผีอยู่ตรงนั้น
อืม
อุ้ยมันเห็นฉันไหมวะ อีเหี้ยมันเห็น
พี่กี้พยายามหาน้ำมันเร็ว
พี่มีแบตเตอรี่รถ
เหลือเราแค่
พี่ผมยังโต
เราแค่สามคนแล้วนะ เหลือเราแค่สามคน ภูมิลงมาข้างล่างเร็วผีไม่อยู่แล้ว
จริงปะ
พี่พี่จะเอาพี่จะเอาปืนยิงมันดำป้าบป้าบตรงนี้
อุ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
พวกมึงกูกลัว
มันอยู่ปะเนี่ย
นี่เราต้องออกทางนี้ กระโดดเลยวิ่งกระโดด
สภาพฉันเยินมากตอนเนี้ย
วิ่งกระโดด ว้าย
ผีอยู่กับพวกแกปะ
ภูมิ ภูมิออกมาเร็ว ภูมิดูพี่นะ
อะไร
ป้าบ
มีอะไรกันวะได้ไม่ช่วยอยู่ไหน
มันมันตันแล้วมันตันแล้วพี่ป้าบแต่มัน
เออฟันผีมาเลยมา
พวกมึงกด skill check ยังไงวะ
โอ้ยไปด้วย โอ้ย กูตายอะ อะไรวะงง
ภูมิมันป้าบ
อ๋อรู้แล้ว skill check กดแบบนี้
เกมนี้มันโบกผีมาแล้วเหรอพี่กี้เกมนี้มันโบกผีมาแล้วเหรอ ฮะ
อืม เกมนี้บวกอยู่ได้แต่อาวุธ
ฮะ
ที่ภูมิถือว่า
Thank God it actually fit.
มันมันเป็น damage
เฮ้ย ขาดขาดน้ำมัน
พี่กี้ทำงานคนเดียวกูชอบมาก
อืม ไม่ตัวพี่ก็ต้องหนีไงพี่อยู่กับเจสัน
พี่กี้อยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยพี่กี้วิ่งเหรอ
ไหนอะมารับฉันหน่อยฉันไม่มีอาวุธเลย
ทำไมตอนนี้วิ่งเร็วฮะล่ะทำไมตอนพี่กี้รีบวิ่งเล่นวิ่งเร็วฮะล่ะ
อืม พี่กีต้องหาหาของทำงานเร็วเดี๋ยวจะออกไปพร้อมกัน
โลเล่นด้วย ไปดีปะใช่ไหม
ใช่
ใช่ ตัด
อ่าฮะ
ตาเฮ้ย
มันมาก
เดี๋ยว
ได้
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว stream ด้วย
พวกมึงกูกลัว
ภูมิเห็นพี่ยิงป้าบป่ะป้าบเลย
เห็นแล้วก็ความโดนแล้วลงนอนตายหน้าบ้านไอ้เฮียมากนอนแต่ตรงบันไดด้วยนะ โอ้ยแล้วตัวกูเป็นอะไรทำไมตัวกูเต้นนะ
ฉันอยู่ในเต็นท์กลางป่า
วะ
เจ้าตัวเมาแล้ว เมาแล้ว
วะ โอ้ย
<chuckles>
อันนี้รอตาหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเล่นด้วย
โอ้ยกันเอาเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิพี่โจ มันมาไหม อุ้ยอุ้ยเอาติ่งแนะติ่งแนะเออเต้นโชว์มันเต้นโชว์มันเออเราต้องหนีเต้นโชว์มันก่อนอุ้ยอุ้ยโผล่หัวมันแล้วนี่ก็เดี๋ยวนะ ปลาตบเออเออตบมันตบตบอีก เอาเอาอะไรอะ
เดี๋ยวพวกแกอยู่ไหนกันน่ะ
ไปเลยนะไม่ต้องมายุ่ง
ถ้ากดดีได้ปะกดดีออกได้ปะ
เอาตาม ตีมันบุ๊บบุ๊บบุ๊บตีอีกตีตี
หนีก่อนโอ้การตีไม่สำคัญ
ว้าว ทำไมวะปาปานมัน
เออ
กูรู้ว่าเนี่ย
เราต้องวิ่ง
เฮ้ยฉันมีไฟฉายเว้ย
โอเค
กูรู้มากรุนๆแม่งปวดเล่นนี้
พวกแกอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัวเมื่อกี้หนีหนีหนีตกใจมากน่ากลัวมาก
เออภูมิคิดว่าภูมิพี่จุกยังไงวะ
ไหนพี่เธอมันจุกพี่โซได้มานานแล้วเนาะเมื่อซื้อชุดยังไงพี่โซมันต้องเติมเหรอ
เติมแต่ว่าภูมิจะโหลดฟรีก็เดี๋ยวพี่ส่งทำให้ พี่ทำให้ดูเอาปะ
อ่ะ
รอไปด้วยนะเดี๋ยวเล่นด้วย
โอเค
ขาดอะไรวะ
โอ้ย
Is anyone there? This is not a prank.
อ๋อ ฉันกำลังสื่อสารอยู่ทุกคนฉันกำลังบอกให้คนมา
We need your help.
ช่วย
Jason is killing us.
มีท่าประจำไอ้นี่
We need your help.
อันนี้อันนี้ โอ้ยแม่งเอ้ย
กูกูกลัวกูรู้สึกก็กลัวกูไม่ได้กลัวผีนะกลัวพี่โซมันเต้นน่ากลัวมากอย่างหลอนแดง
อืม
ช็อตช็อตอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วพี่โจนะเป็นยอดคือมันยั่วตีนมันเนาะเออกระต่ายไหมก็ตานี้อ่ะ
อุ้ยแม่งตีกูไม่โดน
โทรศัพท์เอาไว้ทำอะไรทุกคน
โทรหาใครวะ
ฮะเอาเอาไว้เขาเรียกลูกค้าพี่กี
อุ้ย
ช็อตช็อต
ขีด
อีกแม่มาแอช ช็อตช็อตเด็ดอีกแม็กแอช
ขีดเลยอ่ะ เห็นพี่ขีดปะ
อ่ะ
พี่ขีดแล้ว
ไป ดาราสาวท่านหนึ่งตายค่ะ
พี่กี้วิ่งกระโดดลงไปเลยวิ่งกระโดดลงหน้าต่างอ่ะ
พี่อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยนั่งไงนั่งไงมันมาแล้ว
วิ่งไปเลย ใช่เราต้องออกหน้าต่างพี่กี้เชื่อ วิ่งกระโดดเลย
ว้าย
เฮ้ย
อีดอกทอง โชว์มั่วชิบหาย
อืม
ตลก
หนึ่งเป็นละ
พี่กี้วิ่งออกวิ่งออกเลย
เย่จะมีปีลองแกอยู่
ฉันเคยเล่นอยู่
ตลกว่ะ
แกจะกี้
อุ้ยมาแล้วอีดอกทองเอ้ยวิ่งมาแล้วด้วย
จบความอุ้ย
ไอตัวนี้มันเล่นไม่เป็น
อุ้ย มันมาแต่เมื่อไหร่วะ
หนีดิพี่กี้หนี
พี่นิกกี้หนีตายอ่ะ
อุ้ยสภาพเยินมากดูดิ
เมืองทิพย์หนีตายเออ
โอ้ยสภาพกูเยินมาก
เออเป็นทีวีเจ้าหนึ่ง
มันปาไอ้นี่ใส่ฉัน
มันปลาเม็ดแตกใส่
ใครมันมากเลยอะ
เซอร์เวอร์เมืองทิพย์นี่ตาย
อุ้ยอย่าทำฉันโอ้ย โอ้ย พวกแกนั่นแหละมัวแต่เล่นอยู่แทนที่จะรีบหาของให้ออกไปจากที่นี่